ปลุกพลังเงินที่ได้ผลที่สุดทำ3เทคนิคนี้ค่ะ อันดับแรกข้อที่1เลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการปลุกพลังการเงินมีเงินเข้ามีเงินใช้สอยนะคะแล้วก็มีอะไรดีๆดึงดูดเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะเทคนิคที่1ก็คือวิธีการจูนความคิดกับการที่จะเรียกเงินเข้านั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่มักคิดพูดทำถึงการเงินที่แย่แม้ว่ามันจะแย่จริงๆแต่เรายังสามารถที่จะกดสวิตช์ย้ายฝั่งความสุขของเราไปในฝั่งที่เชื่อว่ามีเงินเข้าเนี่ยแน่นอนว่าผลของมันก็จะสอดคล้องตามไปด้วยค่ะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนวิธีการคิดก็คือการคิดอย่างสร้างสรรค์ค่ะคิดให้ได้เงินเชื่อว่าได้เงินนะคะการคิดสร้างสรรค์คืออะไรคิดว่าเฮ้ยวันนี้ต้องมีโอกาสที่ดีแน่เลยคิดว่าเราจะต้องมีจังหวะที่ดีแน่เลยเชื่อว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่โชคดีด้านการเงินแน่เลยพูดออกมาอยู่เสมอว่าฉันหาเงินง่ายฉันหาเงินเก่งฉันเป็นคนโชคดีฉันมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อคุณนะคะฝึกที่จะคิดอย่างสร้างสรรค์แน่นอนนะคะบางคนอาจจะเถียงว่าแค่คิดอย่างเดียวไม่ได้ตังค์หรอกฉันต้องลำบากอย่างได้ตังค์นั่นคือการคิดของคุณนั่นคือ mindset ของคุณที่คุณเลือกที่จะให้ชีวิตเงินเข้าลำบากแต่วันนี้เมื่อคุณคิดอย่างสร้างสรรค์แน่นอนค่ะว่าการเงินของคุณก็จะเข้าง่ายขึ้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็สลัดภาพเก่าๆที่เคยเป็นคนขมุกขมัวด้านการเงินให้เป็นคนสดใสนะคะไม่ว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณนั้นจะมีกี่บาทแต่คุณรู้สึกสดใสคุณมีพลังสร้างสรรค์พลังสร้างสรรค์และปัญญาเท่านั้นนะคะที่ทำให้ชีวิตเราไม่อดตายแล้วก็มีเงินใช้ตลอดชีวิตนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะปลุกเงินเรียกเงินที่ได้ผลที่สุดเช็คตัวเองค่ะว่าคุณเป็นคนที่คิดบวกคิดสร้างสรรค์เรื่องการเงินแล้วหรือยังนะคะต่อมาประเด็นที่2ค่ะนั่นคือให้อิสระกับการเงินบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องให้อิสระการเงินเงินมันอิสระแบบไหนนะคะง่ายๆเลยค่ะเรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีอิสรภาพทางการเงินรู้สึกว่าเงินเป็นสิ่งที่ special มากกว่าจะหามามันลำบากอย่างงู้นอย่างนี้นั่นก็คือ mindset หรือวิธีการที่ของคุณแบบเก่าๆนั่นเองปรับวิธีการคิดใหม่ค่ะให้อิสระจากเงินเนี่ยจากการเงินหมายถึงอะไรนะคะพูดค่ะคิดค่ะรู้สึกค่ะขอบคุณนะฉันมีอิสรภาพทางการเงินเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะฉันมีเงินเข้าจากทุกทิศทางเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะฉันยินดีรับเงินเข้าทุกวันขอบคุณนะฉันยินดีให้เงินเข้ามาแบบไม่ต้องมีเหตุผลโอ้โหพอยต์สุดท้ายนี่แหละค่ะการที่คุณอนุญาตให้มีเงินเข้าแบบไม่ต้องมีเหตุผลนี่มันสุดยอดแห่งการปลดปล่อยขุมพลังของการเงินเลยนะคะสังเกตไหมคะคนที่โชคดีด้านการเงินนั้นเขาไม่ค่อยจำกัดหรอกค่ะว่าเงินต้องมาจากเงินเดือนเงินรับจ้างหรือว่าเงินอะไรก็ตามแต่เขารู้สึกว่าเงินจ๋ามาทางไหนก็ได้มันดีทั้งหมดเลยนะคะเมื่อคุณรู้สึกอย่างนี้เมื่อคุณคิดอย่างนี้คุณก็จะเป็นคนที่สามารถเปิดช่องทางทางการเงินให้กับตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองค่ะลองพูดสิคะฉันอนุญาตให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทางฉันอนุญาตให้เงินเข้ามาหาฉันอย่างไม่ต้องมีเหตุผลฉันอนุญาตให้เงินทองไหลมาหาฉันทุกวันทุกวันทุกวันนะคะและฉันเป็นคนที่มีเงินเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นข้อ2ค่ะวันนี้คุณเปิดโอกาสให้เงินเข้ามาหาคุณทุกทิศทางอย่างอิสระแล้วหรือยังข้อ2ให้อิสรภาพทางการเงินค่ะสุดท้ายข้อ3นะคะที่ทำให้ได้ผลที่สุดนะคะนั่นคืออารมณ์ดีสอดคล้องกับความต้องการของเราค่ะบางคนบอกว่าอยากมีเงินอยากมีบ้านอยากมีรถอยากหมดสิ้นซึ่งปัญหาแน่นอนว่าทันทีที่คุณนึกถึงปัญหาแปลว่าคุณยังอยู่ในปัญหาแต่ทันทีที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันโชคดีนะ ฉันจะต้องผ่านทุกอย่างแน่นอน ฉันรู้สึกอารมณ์ดี ฉันรู้สึกปล่อยวาง ฉันรู้สึกไว้วางใจว่าเรื่องนี้มันต้องผ่านไปมันต้องจบไปแน่ๆ มันก็ทำให้พลังงานชีวิตเปลี่ยน สิ่งแวดล้อมเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน ไปตามอารมณ์ที่สอดคล้องเพื่อที่จะรับผลนั่นเอง ข้อนี้คืออะไรรู้ไหม คือกฎวิทยาศาสตร์ค่ะ กฎข้อที่ 3 ของนิวตันบอกไว้ว่า เมื่อมีแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้น เมื่อคุณทำอารมณ์สอดคล้องที่ต้องการให้เงินเข้า คุณใจดี คุณมีความสุข คุณผ่อนคลาย คุณไว้วางใจ คุณเชื่อว่าเงินเข้าแน่นอน ผลลัพธ์ก็คือเงินเข้ามาแบบสบายๆ เงินเข้ามาได้2แบบค่ะ เข้ามาแบบลำบาก กับเข้ามาแบบสบาย วันนี้คุณอยากให้เงิน เข้ามาหาคุณแบบไหน เขียนค่ะ ฉันมีเงินเข้าแบบสบายๆ พูดค่ะ ฉันมีเงินเข้าแบบสบายๆ คิดค่ะ ฉันมีเงินเข้าแบบสบายๆ และนี่คืออารมณ์ดีเพื่อสอดคล้องรับผลลัพธ์ก็คือมีเงินเข้านั่นเองค่ะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อน กดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตานะ เพื่อเป็นการ confirm ว่าวันนี้คุณอนุญาตให้เงินเข้าทุกทิศทางเรียบร้อยแล้ว อาจารย์เปิ้ลขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีทุกท่านนะคะ ที่นับแต่นี้เป็นต้นไป เงินจะหลั่งไหลมาเทมาหาคุณทุกช่องทางในทุกๆวันเลยค่ะอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีทางด้านการเงินแล้วก็ทุกๆด้านเลยนะคะ